โรงเรียนบ้านเหมืองแดง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 ตั้งอยู่ในหมู่บ้านเหมืองแดง ตำบลแม่สาย อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย บริหารงานโดยนายมนัสพงษ์เต็มอุดมทรัพย์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหมืองแดง และนางสาวเพลินทิพย์วิรคำ รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านเหมืองแดงมีเนื้อที่ 5 ไร่ 1 งาน 20 ตารางวา มีเขตบริการ 3 หมู่บ้านคือ บ้านเหมืองแดงหมู่ 1 บ้านเหมืองแดงหมู่ 2 และบ้านปิยพร โรงเรียนเปิดการสอนในระดับอนุบาลและประถมศึกษาจำนวนนักเรียนทั้งหมดมี 452 คนครูและบุคลากรทางการศึกษามีจำนวน 25 คน โรงเรียนบ้านเหมืองแดงได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณภาพวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีตามมาตรฐานของสสวท ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2561 และได้ดำเนินการตามมาตรฐานของโรงเรียนคุณภาพมาตลอด ดังนี้ 1. ด้านการบริหารจัดการโรงเรียน โรงเรียนบ้านเหมืองแดงมีการบริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์คือมุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นคนดีคนเก่งมีความเป็นไทยพร้อมรับสำหรับวิถีชีวิตในศตวรรษที่ 21 และมีวิสัยทัศน์ตามหลักสูตร SMT คือมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะทางด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยี ตามมาตรฐานของ สสวท โรงเรียนมีหลักสูตรที่เน้นด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีทำให้นักเรียนสามารถดึงศักยภาพความสามารถของตนเองมาใช้ในการเรียนรู้และฝึกปฏิบัติตามกิจกรรมที่โรงเรียนจัดควบคู่กับการปลูกฝังให้มีคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โรงเรียนได้มีการกำกับติดตามการใช้หลักสูตรและนำผลการประเมินมาใช้ในการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรในทุกปีการศึกษาพร้อมโคชชิ่งพร้อมให้ความช่วยเหลือครูผู้สอนในการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียนเพื่อให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ในด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีเพิ่มสูงขึ้นผ่านกระบวนการ PLC ภายในโรงเรียนและมีการพัฒนาการเรียนรู้คู่กับโรงเรียนเครือข่ายพัฒนาโดยการทำ MOU กับโรงเรียนใกล้เคียงเพื่อร่วมกันพัฒนาการศึกษาไปพร้อมกัน โรงเรียนได้มีการจัดทำโครงการเพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยี ที่ก่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลทำให้ผู้เรียนเกิดทักษะจำเป็นทางด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยี จากการได้ร่วมกิจกรรมในโครงการซึ่งได้แก่โครงการโรงเรียนคุณภาพวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีตามมาตรฐานสสวท SMT โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ด้าน ICT ในสัปดาห์วิทยาศาสตร์ซึ่งได้มีการกำกับติดตามและประเมินผลการทำโครงการทุกปีการศึกษาและได้จัดทำเป็นรายงานเพื่อนำข้อบกพร่องนำไปปรับปรุงพัฒนาโครงการในปีถัดไป โรงเรียนมีกระบวนการ PLC เพื่อเป็นนกลไกในการส่งเสริมและแก้ไขปัญหาในการพัฒนาผู้เรียนให้เกิดทักษะด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยี โดยมีการแต่งตั้งคณะทำงานเพื่อวางแผนการดำเนินงานวางแผนการกำกับติดตามและประเมินผลซึ่งได้จัดทำ PLC หลังเลิกเรียนโดยให้ครูร่วมกันวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการเรียนการสอนในห้องเรียนแล้วนำไปสู่ขั้นตอนและวิธีการในการแก้ไขปัญหาซึ่งจะมีการรายงานผลการแก้ปัญหาและมีการนำไปปรับปรุงและพัฒนาหลังจากได้ดำเนินการตามกระบวนการแก้ไขปัญหาที่ได้ร่วมกันวิเคราะห์ไว้ โรงเรียนได้มีการส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนได้นำองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนไปทำการแข่งขันทักษะทางวิชาการทางด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีเช่นการแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์อัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์คณิตคิดเร็วเครื่องร่อนประเภทต่างๆเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับตนเองและสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนและมีการยกย่องเชิดชูเกียรติแก่ผู้ที่ได้รับรางวัลจากการแข่งขันทักษะวิชาการด้วยการมอบเกียรติบัตรให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลหน้าเวทีหลังทำกิจกรรมหน้าเสาธง โรงเรียนมีการจัดสื่อสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษาเพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนบ้านเหมืองแดงมุ่งสร้างทุกตารางนิ้วของโรงเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้แบบ Active Learning ให้นักเรียนได้สืบเสาะจากแหล่งเรียนรู้ที่มีอยู่ทุกที่โรงเรียนมีการสนับสนุนทรัพยากรและอำนวยความสะดวกในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครูผู้สอนและบุคลากรทางการศึกษาตามเป้าหมายและความจำเป็นของครูผู้สอน เพื่อเป็นสิ่งที่จะช่วยกระตุ้นให้ผู้เรียนมีคุณภาพด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีตามมาตรฐานสสวท.ซึ่งสิ่งที่โรงเรียนสนับสนุนเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ได้แก่ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์สื่อและอุปกรณ์ในการทำการทดลอง สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่มีความเร็วสูง โทรทัศน์ที่มีการเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตพร้อมใช้งาน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถใช้เรียนรู้ได้ตลอดเวลาหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีของสสวท.ที่มีกิจกรรมแบบ Active Learning ตลอดจนมีการรายงานปัญหาการใช้งานและมีการปรับปรุงสิ่งสนับสนุนที่มีการชำรุดหรือเสื่อมต่อการใช้งานทุกปีการศึกษา 2. มาตรฐานด้านคุณภาพครู ครูมีการออกแบบกระบวนการการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการคิดสร้างสรรค์การคิดอย่างมีวิจารณญาณโดยมีการวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เป็นปัจจุบัน ร่วมกับการนำผลการเรียนรู้ของผู้เรียนในปีการศึกษาที่ผ่านมารวมถึงปัญหาจากการจัดการเรียนรู้ในปีการศึกษาที่ผ่านมาร่วมวิเคราะห์แล้วจัดทำเป็นแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนเกิดองค์ความรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติจริงด้วยตนเองครูหากิจกรรมเทคนิคหรือวิธีการสอนที่สามารถพัฒนาผู้เรียนด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยี โดยเน้นการจัดการเรียนรู้เชิงรุกที่สามารถเชื่อมโยงกับชีวิตจริงได้และสามารถทำให้ผู้เรียนสามารถนำองค์ความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ครูมีการสร้างและพัฒนาสื่อในการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีรวมถึงเลือกใช้แหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียนสอดคล้องกับสิ่งที่จะสอน ตลอดจนมีการประเมินการใช้สื่อการสอน พร้อมทั้งนำข้อบกพร่องไปปรับปรุงหรือพัฒนาสื่อนั้นให้สามารถมีความพร้อมใช้มากขึ้น โดยผู้เรียนและบุคลากรทางการศึกษาสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลาด้วยสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลายท่ามกลางบรรยากาศที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ ครูมีการใช้รูปแบบในการวัดและประเมินผลผู้เรียนที่สอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้ และเน้นการประเมินทักษะการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีและทักษะในศตวรรษที่ 21 ครูมีการใช้เกณฑ์การวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ที่ชัดเจน และมีการนำผลการวัดและประเมินผล มาปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ในปีการศึกษาถัดไป ครูมีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ตามแผนที่ตนเองกำหนดหรือข้อตกลงในการพัฒนางานในเรื่องกระบวนการต่างๆในการจัดการเรียนรู้ การออกแบบการเรียนรู้การวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้การพัฒนาสื่อและนวัตกรรมการเรียนรู้การทำวิจัยเพื่อการพัฒนา และนำความรู้ที่ได้รับมาเผยแพร่ขยายผลให้กับเพื่อนครูในโรงเรียนโดยใช้กระบวนการ PLC ครูสามารถประยุกต์ใช้ความรู้ที่ได้รับจากการพัฒนาตนเองมาพัฒนาผู้เรียนภายใต้แนวคิดโรงเรียนแห่งการเรียนรู้และสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการพัฒนาไปพัฒนาการจัดการเรียนรู้และงานในหน้าที่อย่างต่อเนื่องทำให้ผู้เรียนเกิดทักษะด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีเพิ่มสูงขึ้น 3. มาตรฐานด้านผู้เรียน จากการดำเนินการและการพัฒนาขับเคลื่อนโรงเรียนตามโครงการโรงเรียนคุณภาพวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยี ในด้านการบริหารจัดการโรงเรียนและด้านคุณภาพครู ส่งผลทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้และเกิดทักษะการคิดสร้างสรรค์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ สามารถประยุกต์ใช้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยี มาปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ สามารถสร้างชิ้นงานที่เกิดจากองค์ความรู้ที่นักเรียนได้รับสร้างชิ้นงานที่ตนเองสนใจออกมาได้อย่างสวยงามและสามารถถ่ายทอดเป็นความรู้ที่นักเรียนมีได้และสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้รับไปทำการแข่งขันทักษะวิชาการหรือทำเป็นโครงงานเพื่อแข่งขันเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนและสร้างชื่อเสียงให้กับตัวนักเรียนเอง นักเรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีในการสืบเสาะหาความรู้และสามารถใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารได้อย่างเหมาะสมและยังส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียนพัฒนาสูงขึ้น สามารถทำคะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและคณิตศาสตร์สูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษา และกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สูงกว่าระดับประเทศ อีกทั้งยังสามารถสร้างเจตคติที่ดีของผู้เรียนต่อการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีอยู่ในระดับดีมาก และส่งผลทำให้เกิดผลงานเป็นที่ประจักษ์แก่ชุมชน โรงเรียนผู้ปกครองนักเรียนและครูเช่นโรงเรียนบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เป็นต้น